สวัสดีพี่น้องมื้อนี้กะไคซ่ากะ มาทักทายพี่น้องคือเก่าล่ะพี่น้อง อากาศช่วงนี้มันเย็นๆจักหน่อยนะฝนตกเกือบทุกมื้อเลยจ้ะ ไคซ่าก็เลย <laughs> เสียงแหบๆแหน่เด้อพี่น้อง นี่กะ ยายเลาว่ามันเย็นเนาะช่วงนี้ก็เลยไปซื้อเสื้อคลุมมาให้เลาพี่น้องนี่ แม่อยากได้เสื้อคลุมไหมล่ะเพิ่นว่านี่ เบอร์ 40นะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้คุณยายยังนอนอยู่ก็เลยรอเลาก่อน เดี๋ยวจะมาดูว่าคุณยายจะชอบเสื้อคลุมไหมเนาะ คุณยายมาแล้วพี่น้อง ยาย
อืม
<laughs> นั่น เอามาแล้วนั่นเอามาลองเบิ่งนั่น
อุ้ย อุ้ยคืองามค่ะแกนาง
<laughs>
สุพิเก คืองามค่ะเอ้ย
เอามาเสื้อยายตัวนั้นเอามา ถือให้
มันสีเกเร
ลองเบิ่ง <laughs> คุณยายอยากได้เสื้อคลุมเนาะพี่น้องเพิ่นว่ามันอากาศมันเย็นๆแม่ล่ะเพิ่นนะ
อืม พอดีละบาด
พอดีล่ะไปแม่
เออ พอดีแล้ว
นั่น
อืม
โอ้ยางสวยเลยยางงามเลย
ยางงามเลย เออ
<laughs> นี่พอดีล่ะ
ใส่เสื้องามล่ะ
โอเค
ขอบคุณหลายๆลูกเต้าเอ้ย
<laughs>
ย่างเล่น
ยาย <laughs> นี่แม่ทางจักรยานถ้าต้องไปทางโคตรยาง ยายเป็นยังไงสัมภาษณ์
เออสบายดี
ออกอากาศได้นี่แม่
อืม เออ
<laughs>
อากาศดีนี่ย่างไม่อังเล่นยามมื้อแลง แต่ว่า ยามมื้อแลงเป็นหยังล่ะตะเว็น
ตะเวนยังบ่ตกดินดอกมันเป็น
จ้าอยู่ อืม แสงแดดจ้าอยู่
กับมันคืออยู่นี่ตะเวนบ่ตกดินเด้ช่วงนี้หน้าร้อนตะเวนสิบ่ตกดิน
แดดนี่เห็นบ่แดดจ้าเลยขนาดว่า5 โมงแลงแล้วเด้นี่
ตอนนี้น่าจะ 5-6 โมงแล้วเด้เนาะแม่เนาะ
อืมอืม
พาคุณยายมาย่างออกกำลังกายพี่น้อง นี่เซ็นเตอร์เขามีดอกไม้ เขาจัด ให้ประชาชนเนาะได้มาชมดอกไม้สวยงามเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ อุ
เอาคันนี้เอาไป้จัด
ยงามคักเบิ่ง ดอกไม้ของแท้เด้นี่พี่น้อง นี่เขาก็มีเก้าอี้ให้ได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะจ้ะ โอ้ยอากาศมันครึมๆเนาะไคซ่ากะ ตันดังขออภัยเด้อพี่น้องอุ้ยดอกไม้งามหลายนี่พี่น้อง ยาย ดูสิเขาปลูกสตรอเบอรี่ให้คนกินดูสิ
เออ้
โอ ยเขาปลูกเขาเอาบักสตรอเบอรี่มาปลูกนำเด้อพี่น้องเบิ่ง
บ่อืม
อันนี้รัฐบาลเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่ง
แม่น้อยนั่ง เจ็บ
ว่านั่นรถไฟ
ไปขาย
<laughs> รถไฟ
โอ้รถไฟ
รถไฟแม่
รถไฟด่วนบ่
นี่ เย็นสบายคนเขาให้คนมานั่งเล่น
อืม อืม
พุ่นของโซนเด็กน้อยพุ่นมีม้านั่งพร้อมเด้อยายพุ่น
เออ
<laughs> โอ้ยดีคัก
อืม
สตรอเบอรี่คนกินได้นี่ คือสุกอะเก็บกินได้มันสิทันกาบ่ล่ะ
อืม
<laughs>
อีกาโอ้ยดอกไม้ขาวๆนี่แม่มันงามคักบ่
งามแต่แม่ดอกผีเสื้อแม่นี่สีเหลืองก็มีนี่
เป็นหยังล่ะรถไฟสิมาอีกบ่
รถไฟสิมา คุณยายตื่นตาตื่นใจกับดอกไม้ ยาย
ดอกไม้งามคักเอ้
อือ
ย เนี่ย ดอกไม้สวยๆ
พาคุณยายมาหาย่างออกกำลังกายพี่น้อง
อันนี้แอปเปิลน้อยแม่นบ่
น่าจะใช่
ดอกไม้งามคัก
ดอกไม้สวย ยายมักสีขาวแม่นบ่
เออ
Här hade jag
พูดสีขาวอัน
men jag tror ändå.
โอ้คือดอกของแอนเนาะ เออ พี่ยายแม่นี่ค่ะคนละขาวเออ
คุณยายมักธรรมชาติ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ยาย ยายยืนน่ะจะถ่ายรูปให้ยาย เออ นี่ถ่ายแล้ว เออ
งามคัก
ถ่ายอันนี้ หลานก็ท่าเบิ่ง ก๋วยเตี๋ยวท่าเบิ่งยายอือ
อืม
นี่เขาเฮ็ดให้ เอ้าน่ะม้าน้อยเอ้ยก๋วยเตี๋ยวคือสิมัก
เออ
อือ
โอ้ยยายได้นั่งกับ
นี่ก็โซนเด็กน้อย
ยายได้นั่งกับบ้านน้อยบัดสิวะ
อือ โอ๊ยหนูอยากไปนะแม่ก็สิว่าตั่วยาย <laughs> ยังเออเขาเดี๋ยวเขาถ่ายนำยายก่อน
ได้แล้วบ่ เออ
เก็บภาพไว้เนาะจ้ะเก็บภาพคุณยายไว้ เออถ่ายเอ้ยอย่างดีเลยแม่รูปสวย ได้ละ
กลับไปบ่กลับไปพุ่นบ่ลา
เออเฮาก็สิย่างกลับสำนักเฮาตะบัดนี้
เออ
น่ะรถมานี่แม่รถไปยะตะบอยเด้อนี่
อ้าว
รถไปยะตะบอยแม่
เออ
เออคันเฮาไปเฮาก็มาขึ้นสถานีนี่แหละเออ
เออ
เดี๋ยว พาคุณยายยังรถไปเที่ยวทะเลเนาะ ยะตะบอยก็คือมันสิมีท่าเรือแม่แม่
อืม
เขาเอาอาหารทะเลมา จอดท่าเทียบท่านั่น
อืม
บรรยากาศอยู่เซ็นเตอร์ใกล้บ้านเลยพี่น้องนี่ ยายชอบสีขาวแม่นบ่แม่ดอกอันนี้ ดอกผีเสื้อ
อืม
นู่นไงนู่นดอกไม้นู่นแม่เดี๋ยวไปถ่ายดอกไม้นู่นเออ เฮ้ยแดดออกฝรั่งก็ออกมานั่งพี่น้องเอ้ยนั่งเอาแดด เห็นอยู่เดี๋ยวสิถ่ายให้ยาย ยายตื่นตาตื่นใจกับดอกไม้เมืองฝรั่ง ฮะ บ่อุ้ยนี่ยายเดี๋ยวเขาถ่ายให้รูปนี่ สวยนี่ตรงนี้น่ะ นี่ชัดเดี๋ยวยายยืนอยู่นั่นล่ะ